สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมีรถ 4 Wheel มาอีกแล้วนะ ต้องบอกเลยรถคันนี้หายากมากนะครับ วันนี้เราเอา rare item หาค่อนข้างยากนิดหนึ่งในตลาดนะ มาให้คุณลูกค้าดูอีกคันหนึ่งนะ ดูเผินๆเป็น Pajero Sport นะ Mitsubishi Pajero Sport แบบธรรมดาเลยนะ แต่จริงๆ ไม่ใช่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปแล้วตอนต้นรายการ ขับ 4 ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ Top of the Range นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ตัว 2.4 GT Premium 4 Wheel Drive นะ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ มากี่คันนะที่โชว์รูมเราไม่เกินอาทิตย์นะ พวกนี้ไปมาเร็วไปเร็ว เพราะว่าลูกค้าเนี่ยหาตัวขับ 4 นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นตัวขับ 4 แบบว่าตัวท็อปเลยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้คันนี้มีอะไรดีนะ รถสวยมากนะครับ เป็นรถปี 2019 นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะ สีดำสวยๆ แบบนี้เลย เช้งเลย เนื่องจากเป็นตัวท็อปนะ ตัวนี้เรียกว่าจะบอกก่อนว่ามันเป็นตัวก่อน minor change นิดนึงนะครับ ตัวนี้เรียกว่าโฉม 2017 2018 ละ แต่ว่า 19 เนี่ยเขาจะมี change อีกรอบหนึ่งเป็น Big Minor Change นะ แต่ตัวนี้เป็นก่อน Big Minor Change หน้าตานะครับเขาก็ยังเป็นตัวโฉมที่ยังตอนที่เปิดตัว Mitsubishi Pajero Sport รุ่นนี้อยู่เลยนะ หน้าตาเราจะเห็นนะ เป็นไฟหน้าลูกแก้วนะครับ เป็น Projector Headlight นะครับ มี Daytime Running Light สวยๆ แบบนี้นะครับ กระจังหน้าแน่นอนสไตล์ Pajero Sport ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียม ตัวนี้ตัวท็อปถึงจะมีนะ เป็นตัวเรดาร์อันนี้มีเรดาร์อยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงแผงนี้เลยนะครับ ทั้งแผง อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ รถคันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เนี่ยถึง 6 ตำแหน่งเลย เยอะมากนะครับ ต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับ เรดาร์ตัวนี้ใช้เป็นระบบ Pre-Collision System ได้ด้วยนะ เตือนการชนก่อนจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ดีมากนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้สวยงามแบบนี้นะครับ รวมถึงมีการ์ดด้านล่างนี่กันกระแทกแบบนี้สวยงาม โดยรวมเนี่ยสไตล์เขาค่อนข้างสวยนะ Pajero Sport เพราะเขาเล่นโครเมียมเนี่ยที่ทั้งตัวกันชนหน้ากระจังหน้า โอ้ส่วนทรงเอลสวยมากเลย และที่สำคัญนี่มีที่ฉีดน้ำล้างไฟหน้าให้ด้วยนะสองด้านอันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ น่าจะเป็นเจ้าเดียวนะที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างดีไซน์เขาค่อนข้างโฉบเฉี่ยวนะ ตามสไตล์ Pajero Sport อยู่แล้วนะครับ เส้นสายสวยงาม ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ เป็นลาย two-tone แบบนี้เลย สวยงามแบบนี้เลยนะครับ two-tone แบบนี้นะ แล้วก็ยางเนี่ยปี 21 เลยเนี่ยดูดอกยางสิ เต็มๆแบบนี้เลยนะฮะน่าใช้พร้อมใช้เลยนะด้านข้างอย่างที่เราเห็นนะครับ บันไดข้างเขาจะเป็นเอกลักษณ์เขานะเป็นเหลี่ยมสันนะครับ เล่นด้วยวัสดุที่เป็นโลหะนะครับกับพลาสติกสวยงามนะตัวเหยียบนี่เป็นโลหะอย่างดีเลยเนี่ยเคาะอย่างดีเลยนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับด้านบนก็จะเป็น rack หลังคา มีมาให้ตัวท็อป 4 wheel มีมาให้เรียบร้อยอันนี้ผมขึ้นมาดูเนี่ยนะแข็งแรงอันนี้ใช้ได้จริงด้วยนะครับเวลาออกทริปได้ใช้แน่ เส้นสายมาถึงด้านหลังเลยสวยงามแบบนี้นะครับที่โดดเด่นมากก็คงจะหนีไม่พ้นไฟท้ายเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นเส้นไฟ LED ลงมาแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Pajero Sport เขาเลยนะครับ สวยงามเวลาเปิดกลางคืนสวยมากนะครับ ที่บ่งบอกที่เป็นตัวท็อปก็คือตัวนี้ นี่เราเห็นตรงนี้เลย 4 wheel drive นะ all wheel Control ตัวนี้เนี่ยให้เห็นเลยว่าตัวนี้ขับ 4 นะครับ แน่นอนว่าด้านหลังเราจะเห็นเลยนะครับ มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยนะครับ Pajero Sport มีให้ชัดเจนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ให้อีก 6 ตำแหน่ง เรียกว่าเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ย 12 ตำแหน่งเลยนะ เจ๋งมาก ให้ดูยางอะไหล่หน่อย ยางอะไหล่คันนี้เนี่ยนี่ดูดิ ไม่เคยลงพื้นแน่นอนนะครับ ผมให้ดูเลยนะ เส้นยังอยู่เลยนะ ลายสียังอยู่เลย เพราะฉะนั้นเราบอกให้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยเจ้าของใช้รักษามากนะครับ ยางก็เปลี่ยนใหม่ ยางหลังก็ยังไม่เคยแตะพื้นเลย กุญแจนะครับคันนี้ตัวท็อปนี่เราได้กุญแจแบบเป็นแบบ keyless entry นะครับ ก็เข้าออกง่ายได้นะ ไม่ต้องกด เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกดรีโมทแล้วนะ เข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ให้ดูภายในสวยงามสปอร์ตแบบนี้นะครับ เน้นโทนสีดำนะครับ เน้นโทนสีดำเลยตามสไตล์ Pajero Sport แล้วก็ด้านข้างก็ insert เป็นเหมือนกึ่งๆ ลายไม้นะ แต่เป็น piano black นะครับ สวยงาม แล้วก็มีเป็นเส้นพลาสติกที่เป็นสีเงินนะ มือจับเนี่ยสีเงิน คือมันเข้ากันดีอะดูสปอร์ตมากนะครับ เราเข้าไปดูภายในกัน เบาะตัวนี้เนี่ยจะบอกก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทร้อนมาก เบาะตัวนี้นะครับบอกก่อนเลยนะเป็นเบาะไฟฟ้านะปรับ8ทิศทางด้วยนะเป็นเบาะหนังอย่างดีจากโรงงานเลยสภาพสวยสวยกริบเลยนะครับแล้วก็ภายในเนี่ย Pajero Sport จะเป็นแบรนด์ที่เน้นเรื่องของความสปอร์ตอยู่แล้วนะครับส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับรถคันนี้ปี 2019 ตอนนี้วิ่งอยู่ 132,837 กิโลโอ้โห ก็ปีหนึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณ 40,000 โลแล้วกันนะ 40,000 โล 40,000 เศษ ผมว่าจริงๆถ้าถามว่าเยอะไหมก็เยอะพอสมควรแต่ถามว่ารับได้ไหมรับได้เพราะรถพวกกลุ่มนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับวิ่งกันยาวๆ 400,000 โลก็ยังวิ่งได้นะครับนั้นทนมากถึกมากนั้นอันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเค วิ่งรับได้นะแต่ถ้าจะหาขับ4ผมบอกเลยหายากหายากคันนี้เนี่ยต้องรีบมาเอาเลย นั่นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคอนโซลเนี่ยดูฮะลวดลายลายเส้นที่เขาใช้เนี่ยดีไซน์สวยนะมีเส้นสายสวยเลยนะครับอย่างที่ผมบอกนะเนี่ย insert ไปด้วยเส้นขอบพลาสติกนะครับที่เป็นสีเงินนะตัดกับสีดำตรงกลางนี่เป็น piano black สวยงามนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะตรงนี้พอ minor change แล้วเนี่ยเราจะเห็นเขาจะมีวัสดุนุ่มกันขาไว้ด้วยเวลาเดินทางไกลก็ดีอันนี้ผมชอบนะอันนี้เขาใส่ใจรายละเอียดดีแล้วก็หน้าจอนี่นะครับนอกจากแผนที่แล้วเราก็ยังมีฟังก์ชันฟีเจอร์ที่เป็นวิทยุนะ AM FM DVD เล่นได้นะอันนี้เล่น DVD ได้อยู่นะครับ CD เล่นได้อยู่นะแล้วก็มี USB นะ iPod นี่เชื่อมต่อได้ Bluetooth เชื่อมต่อได้เต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้มีจอแสดงภาพด้านหลังให้ด้วยนะนี่เป็นออปชันตัวนี้ให้ด้วยนะครับอันนี้สามารถสลับให้ดูได้นะครับก็ดีว่าครบถ้วนนะออปชันค่อนข้างเต็มเลยนะครับ แล้วก็กล้องถอยนี่ให้ดูกล้องถอยซะหน่อยกล้องถอยก็มีให้นะครับอันนี้เอาจะออกจ้านิดนึงนะแต่ว่าจริงๆก็ใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็เป็นกล้อง 360 องศาให้ด้วยอันนี้ผมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะดูจาก Bird Eye View ได้เลยนะครับแอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับแอร์ดิจิตอลตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลแบบ Dual Zone ด้วยนะครับที่สำคัญนะสามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นแอร์ตัวนี้มีปุ่มนี้ให้ดูด้วยเนี่ยผมอยากให้ดูมีปุ่ม nanoe ให้ด้วยนะมีเครื่องกรองอากาศให้เรียบร้อยนะเป็นแบบดีมากนะครับแล้วก็ตัวนี้มี Diff Lock ให้ด้วยอันนี้ดีมากเลยเวลาออกออฟโรดนี่ได้ใช้แน่มี Diff Lock ให้ด้วยเพราะตัวนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับแน่นอนอันนี้มี Blind Spot Monitoring ให้ด้วยนะครับไอตัวนี้นะสามารถปรับโชว์ที่กระจกได้ด้วยนะว่ามีรถข้างๆมานะครับปรับปุ่มปรับแอร์หลังอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น power outlet ให้ค่อนข้างครบเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแบบ8 speed นะทันสมัยมากนะเรียกว่าเหนือกว่าเจ้าตลาดเยอะเพราะเจ้าตลาดเนี่ยใช้แค่6 speed ตัวนี้8 speed เลยนะครับออโต้ทำงานได้ฉลาดมากคู่กับเครื่องยนต์ 2,400 cc เทอร์โบแปรผันตัวนี้โอ้โหเจ๋งมากเลย108ม้านะคันนี้ไม่ธรรมดานะครับแล้วที่ตัวที่บ่งบอกว่าเป็นขับเคลื่อน4ล้ออยู่นี่ครับนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มปรับนะครับไม่จะเป็นโหมดเนี่ยเขาใช้ได้ถึง4โหมดเลยนะเยอะกว่าเจ้าตลาดอีกเป็นแบบ 2 high นะครับ 4 high นะอันนี้ขับเคลื่อน4ล้อนะครับแบบใช้ความเร็วแล้วก็เป็นแบบ 4 high LC นะครับแล้วก็เป็น 4 low LC อันนี้ต้องกดลงนี้ลงมานะไอ้พวกนี้เอาไว้ใช้ลุยแบบเรียกว่า off road หน่อยนะแต่โดยทั่วไปเนี่ยถ้าใช้ on road ก็ใช้ 2 high กับ 4 high ได้นะอันเนี้ยเป็นตัวที่บ่งบอกความเป็นตัวท็อปเลยนะครับมีขับเคลื่อน4ล้อให้ด้วยแน่นอนว่ามีระบบช่วยเหลือเวลาลงทางลาดชันให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็อันนี้ใช้ในทางเส้นทางที่เป็นทุรกันดารนะเป็น rock mode นะใช้ได้ดีเลยอันนี้ดีมากนะครับเบรกมือที่สำคัญคันนี้เนี่ยได้เบรกมือเป็นออปชั่นเบรกมือไฟฟ้าเลยโอ้เป็นน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวนะยี่ห้อแรกที่ใช้เบรกมือไฟฟ้าให้นะครับอันนี้ผมว่าเจ๋งมากเลยนะครับที่วางแก้วน้ำมีให้2ตำแหน่งตรงนี้นะใช้งานได้อิสระนะครับแล้วก็นี่ที่เท้าแขนพร้อมที่วางของอันนี้ ถือว่าใช้ได้ดีนะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปแต่เท้าแขนตำแหน่งกำลังดีเลยพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ4ก้านนะครับถือว่าดีมากนะเป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับมี multifunction ให้เรียบร้อยอย่างที่ผมบอกตัวนี้มีกล้อง360ให้ด้วยนี่สามารถเปิดได้ตรงนี้ด้วยจะเป็นแบบ Bird Eye View เนี่ยคันนี้มีกล้อง360ให้ด้วยนะครับเจ๋งมากแล้วก็ตัวนี้ด้านซ้ายมือของ Multi Function เนี่ยก็ใช้ในการควบคุมพวกเรื่องเกี่ยวกับเครื่องเสียงต่างๆอันนี้ใช้ควบคุมด้านนี้นะครับด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของ Cruise Control อันนี้จะเป็น Cruise Control ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าเจ๋งมากตัวนี้นะครับปุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเชื่อมต่อกับ Cruise Control นะครับเป็น Radar Cruise Control อันนี้เป็นยี่ห้อแรกเลยนะฮะที่ให้กะระยะจากรถคันหน้าได้ด้วยนะถึงจุดอันนี้น่าจะไม่ถึงจุดหยุดนิ่งหรอกแต่ว่าถือว่าทันสมัยแล้วนะครับสำหรับรถยุคนี้นะผมถือว่าโอเคมากๆเลยมีออปชันตัวนี้ให้ด้วยนะเดี๋ยวนี้รถปี 2020 กว่าขึ้นไปถึงจะมีไอ้ตัวนี้มีมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกเรื่องความปลอดภัยมีให้อีกนะนี่ Pre-Collision System ตัวนี้นะปุ่มเนี้ยใช้ทำงานร่วมกับเรดาร์ด้านหน้านะครับอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับก็ทำงานคู่กับเรดาร์ด้านหน้าได้เลยนะครับมีระบบโซน่าที่ผมบอกเนี่ยมีทั้งหมด 12 ตำแหน่งรอบคัน traction control มีมาให้เรียบร้อยนะรวมถึงนี่ที่ผมชอบมาก ๆ เลยตัวนี้ เกียร์ตัวนี้เป็น 8 speed และฉลาดมากทำงานคู่กับ Paddle Shift ตัวนี้ได้ด้วยนะ นี่ Paddle Shift เขาเท่มาก ยาวๆแบบนี้เลย ชอบจริง ๆ นะครับ อันเนี้ยโดยรวมเนี่ยผมถือว่าออปชันที่เขาจัดมาให้เนี่ยเยอะกว่าเจ้าตลาดแน่นอนนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยขนาดเราดูเนี่ยยังเป็นกระจกมองหลังแบบกรองแสงให้เรียบร้อยเลยด้วยนะ แบบจัดเต็มจริงๆ ใครได้คันนี้ไปผมว่าคุ้มนะ ไม่แปลกใจที่ Pajero Sport เนี่ยตีตลาดของเจ้าตลาดได้แบบกระจุยกระจายเลย เพราะว่าออปชันเขาจัดเต็มมาให้จริงๆ แล้วก็ดีไซน์ก็สวยด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าเก่าท่านเดิมเนี่ยใส่ม่านมาให้ด้วยนะ อันนี้ดีไปอย่างนี้เลยนะครับ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่า legroom headroom headroom จะเตี้ยไปนิดนึง แต่ว่า legroom เนี่ยเหลือๆเลยนะครับ เบาะตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะจะค่อนข้างสั้นนิดนึง อาจจะนั่งสบายสู้เจ้าตลาดไม่ได้ แต่ก็โอเค นะนั่งได้ใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้มีที่เท้าแขนให้นะเวลาเดินทางไกลก็สะดวกนะครับตำแหน่งกำลังดีนะและพร้อมกับมีที่วางแก้วน้ำให้2ตำแหน่งตรงนี้เรียบร้อยดีนะเบาะเนี่ยปรับได้นะครับตัวนี้จะปรับได้เฉพาะปรับเอนนะถ้าจะปรับ ตรงนี้ที่จะให้เลื่อนเนี่ยน่า จะลำบากตัวนี้น่าจะปรับแบบเอนได้นะครับด้านหน้านี่จะมีกระเป๋าให้นะแยกให้2ถุงอันนี้สะดวกสบายนะครับเอาใจคนนั่งหลังนี่ power outlet 1ตำแหน่งแล้วก็นี่ช่องเสียบ USB ให้อีก2โอ้เอาใจไปไหนที่ดีกว่านั้นนะครับคือตรงนี้ด้านหลังเนี่ยเขามีช่องแอร์ให้ด้วยสามารถปรับ control แอร์ได้ที่ตรงนี้นะครับปรับแรงลมแอร์ได้ด้วยโอ้ดีมากนะเพราะฉะนั้นด้านหลังมีถึงแถว3เลยนะไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะร้อนมีแอร์ให้ด้วยนะแถวที่2และแถวที่3เย็นสบายเลยส่วนด้านบนเนี่ยอันตัวนี้ตัวที่ดีกว่าเจ้าตลาดก็คือตรงนี้ครับเขาจะมีช่องใส่ DVD ให้ด้วยนะก็สามารถเล่น disc นะฮะดูหนังคุณหนูก็สบายๆแล้วเราแยกอิสระด้านหน้าด้านหลังกันได้ดีมากเลยนะครับอันเนี้ยที่บอกว่าไม่ขี้เหนียวนะเรื่องออปชันไม่ต้องกังวลเลยให้เต็มจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันนะพื้นที่ด้านหลังนะครับให้ดู เป็นแบบอัตโนมือนะยังใช้ยกอยู่แต่ว่าไม่หนักอันนี้นั่งเนี่ยได้สบายๆนะมีโช้คอัพอยู่ด้วยนะครับสภาพดีมากนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่วางของมีให้นะครับอันนี้เราพับแบบแถวที่3ลงมาด้วยนะพับขึ้นมาเนี่ยก็ยังสามารถนั่งได้นะครับแต่ว่าน่าจะนั่งสำหรับคนตัวเล็กๆหน่อยผู้หญิงเด็กเนี่ยนั่งได้นะครับมีที่วางแก้วน้ำให้ด้านนี้ด้วยนะครับนอกจากแอร์แล้วนะก็นั่งได้แต่ว่านั่งทางไกลก็อาจจะเมื่อยนิดนึงนะครับส่วนถ้าในกรณีที่ไม่ใช้เนี่ยเราก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะไม่ว่าจะเป็นแถวที่2แถวที่3พับราบลงไปก็จะได้พื้นที่เก็บสัมภาระที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยตรงนี้ยังมีพื้นที่เก็บของกระจุกกระจิกกันเปียกอะไรเนี่ยใส่ตรงนี้ได้นะครับพวกรองเท้าอันนี้สะดวกสบายครบถ้วนนะครับผมว่ารถคันนี้เนี่ยน่าใช้นะเนี่ยฮุกเก็บเกี่ยวของมีให้หมดเลยดีมากอ่ะจัดมาเต็มจริงๆนะครับก็โดยรวมน่าใช้นะครับถ้าเป็นรถครอบครัวผมว่าคันนี้คันเดียวจบเลย ขับ4ด้วยนะตัวท็อปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะของ Mitsubishi นะ เครื่อง 2,400 ซีซีเทอร์โบแปรผันนะครับเป็นตัว Common Rail DID นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าแรงม้าเยอะมาก180กว่าม้าเลยนะครับคันนี้ถือว่าเยอะนะบวกกับการทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ8 สปีดที่ผมเรียนไว้นะประหยัดน้ำมันแน่นอนอัตราเร่งดีมาก แล้วที่ Mitsubishi เป็นจุดขายเขาคือช่วงล่างครับช่วงล่างเขาดีจริงการันตีเลย ขับเทียบกับเจ้าตลาดเนี่ยผมบอกให้เลยว่าดีกว่าเจ้าตลาดแน่นอนนะคือเขามีชื่อเสียงเรื่องการแข่งแรลลี่อยู่แล้วนะ Mitsubishi เนี่ยมีเทคโนโลยีเรื่องนี้โดดเด่นมากฉะนั้นการขับขี่เน้นเรื่องหนึบนะครับหนึบแน่นนะครับแล้วก็ขับมีความมั่นใจนะเวลาใช้ความเร็วสูง Mitsubishi เลยครับตัวนี้เนี่ยการันตีเลยนะว่าโครงสร้างสวยมากนะครับนี่ดูเดิมๆเลยนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับสภาพสวยกริบเลยนะใครอยากหามิตซูนะตัวนี้ปี 2019 แท้เลยด้วยนะครับจด 2019 รีบเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของกันนะไม่งั้นช้าหมดอดด้วย ราคารถคันนี้นะครับจะบอกก่อนว่าออกห้างเนี่ยราคา 1.54 ล้านเลยนะครับเรียกว่าราคาเกือบประมาณ 1.55 ล้านเนี่ยง่ายๆราคาเนี่ยล้านกลางเลยนะครับวันนี้เนี่ยรถผ่านไป3ปีอยู่ที่เท่าไหร่มาดูกันปึ๊บ ราคารถคันนี้มีราคาไม่ถึงล้านนะ 999,000 บาทสำหรับขับ 4 ปี 19 ยอดจัดล้นล้นจ้ะล้นล้นเลยนะครับ ใครอยากจะหารุ่นนี้รีบเข้ามาจับจองสำหรับรถคันนี้ในเดือนกันยายนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นพิเศษที่ Exclusive Motor เรารับดอกเบี้ยพิเศษไป 0% 12 เดือนไปเลยนะครับ รถคันนี้ได้รับแคมเปญพิเศษนี้เนี่ยคุณลูกค้าประหยัดไปเพิ่มอีกประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับของเรื่องดอกเบี้ยนะ อันนี้คุ้มค่ามาก ก็รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดต่อฝ่ายขายข้างล่างนี้จะมีช่องทางติดต่อฝ่ายขายพร้อม QR code ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ